สวัสดีนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ เย็นนี้แอดเมย์ก็จะมาทำมาม่านะคะ ไม่พูดคำว่าสูตรนะคะ เพราะว่าแอดเมย์ <laughs> ไม่มีสูตรนะคะ อยากทานแบบไหนอุปกรณ์เครื่องปรุงของแอดเมย์มีอะไรบ้างแอดเมย์ก็ตามนี้นะคะ ก็มาทำยำมาม่าสูตรแอดเมย์ทานกันนะคะแอดเมย์ก็ปรุงน้ำนะคะ ก็เป็นพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูจินดานะคะเพราะสวนจะเผ็ดมากไปนะคะซีฟเม็ดเพราะบ้านแอดเมย์ไม่ทานเผ็ดมากนะคะ ก็ทำเป็นซีฟู้ดแต่ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ก็โขลกนะคะ ก็มะนาวนะคะพริกขี้หนูแล้วก็น้ำปลานะคะ ชูรสนะคะ ก็ เติมน้ำตาลปี๊บไป1ช้อนนะคะ1ช้อนนะคะ1ช้อน1ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องพูนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ปรุงรสนะคะ เปรี้ยวนำนะคะ ก็จะได้ซีฟู้ดน้ำซีฟู้ดไว้ราดน้ำยำนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะมีของแอดเมย์ก็จะมีลูกชิ้นนะคะ มีลูกชิ้นมี ลวกไว้นะคะ ลูกชิ้นปลาที่เหลือจากยำวันก่อนเนาะเราก็เสียดายนะคะ ก็เอามาทำยำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมูยอนะคะ เป็นหมูยอ1ท่อนนะคะ ก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น้องสาวเขามีเราไม่ได้ใส่หมูสับนะคะ มีหมู แหนมเนาะแหนมหมูเราก็จะใส่แหนมแทนนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็นี่นะคะหอมหัวใหญ่นะคะ มีแครอทเหลืออยู่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศลูกใหญ่เราก็ฟ้านเอาเม็ดออกนะคะ ก็หั่นซอยไว้นะคะ เตรียมไว้นะคะ เครื่องเคียงนะคะ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศนะคะ แครอทมีอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็ผักนะคะ ก็จะมีตั้งโอกับผักชีนะคะ ไว้โรยหน้าพอดีเมื่อวานทานขนมจีนนะคะ เหลืออยู่แล้วก็จะมาใส่ในยำเลยนะคะ ก็ของแอดเมย์ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ สูตรวัตถุดิบที่เหลือนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงกันแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ แอดเมย์ก็จะใส่อันนี้ไปก่อนนะคะ นี่ ก็ใส่หมดเลยนะคะ หมูยอนะคะ หมูยอ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ เราก็บี้ให้ละเอียดนะคะ วัตถุดิบตามที่เรามีอยู่ที่บ้านเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องไอ้นี่มากเนาะ แล้วก็คลุกคลุกคลุกเคล้าให้ทั่วกันก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ทานเล่นนะคะ ทานเล่นๆนะคะ เพราะว่าเราทานจุกจิกกันทั้งวันนะคะ มื้อนี้ก็เลยยำมาม่าทานกันดีกว่านะคะ แม่ๆลูกๆนะคะ เมย์ก็จะใส่น้ำปรุงลงไปเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอเป็นทัพพีใหญ่ตักเลยดีกว่า หมดเลยจะเผ็ดมากไหม เดี๋ยว ลองก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ากลัวจะเผ็ดแล้วเดี๋ยวคนอื่นทานไม่ได้นะคะ <laughs> เอาไว้บ้านเอ็ดเมย์ก็ค่อนข้างเป็นคนจีนเนาะน้องเขย ก็จะทานเผ็ดมากไม่ได้ แต่ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองวนนะคะ เพราะว่าเอ็ดเมย์ปรุงจากน้ำยำไว้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำยำเราก็ปรุงไว้แล้ว เดี๋ยวขอเอ็ดเมย์ลองชิมนิดนึงนะคะ ใช้ส้อมเกี่ยวดีกว่านะคะ ก็จะสะดวกกว่ากันนะคะ น้ำยำอร่อยมากๆแอดเมย์ว่าไม่เผ็ดนะคะ แต่ว่าไม่รู้คนอื่นจะเผ็ดหรือเปล่านะ พอแค่นี้ก่อนนะ ยังไงเอาแต่คั้นเอาแต่น้ำมันก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเผ็ดมากนะคะพริกคั้นเอาแต่น้ำก่อนนะคะ เพราะน้ำเราใส่หมดได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คลุกเคล้าให้ เข้ากันอีกนิดหนึ่งนะคะ แค่นี้น้ำยำอร่อยมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะคะ ดูสีไม่มีสีเผ็ดเลยนะคะ แต่เผ็ดนะคะเพื่อนค่ะ เอ็ดเมย์ก็ใส่นี่นะคะ เครื่องอันนี้นะคะ ใส่หมดเลยนะคะ ที่เตรียมไว้ก็จะมีหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่มะเขือเทศนะคะ แครอทมีอยู่หน่อยนึงนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้มีคนถือกล้องให้เราก็คนสะดวกหน่อยนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยำมาม่านะคะยำมาม่า จะใส่พริกหมดเลยจะเผ็ดมากไหม นี่นะคะ ก็เหลือจากทาน <laughs> ขนมจีนกันเมื่อวานนะคะ เราก็ ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใส่ไปในยำเลยนะคะ แครอทไม่ใช่แครอทนะคะท่านโทษที กะหล่ำปีซอยนะคะเพื่อนๆตอนนี้น้ำยำก็แทรกแบบอร่อยนะคะแอดเมย์ลองชิมแล้วนะคะ เผ็ดนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะแอดเมย์ว่าไม่เผ็ดนะคะ แต่คิดว่าไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวช้อนอันนี้ ผักกาดดองนะคะ เราช้อนทิ้งนะคะ ติดมา ก็เดี๋ยวเมย์ลองชิมรสดูอีกทีนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอ้ยอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว ก็ จี๊ดจ๊าดนะคะ เราก็โรยนะคะ โรยแต่พอสังเขปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะแค่นี้ ก็ได้ยำมาม่าแล้วนะคะ ยำมาม่าไว้ทานกันแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ เพื่อนๆแค่นี้เองนะคะยำมาม่าสูตรแอดเมย์นะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะน่าทานไหมคะดูนะคะ มาจ้ามาจ้ายำมาม่าหมูยอนะคะ มื้อนี้ของแอดเมย์นะคะ มารับประทานด้วยกันพร้อมทานแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะก็ตักอันนี้ทิ้งไปนะคะผักกาดดองติดมาโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดเมย์ก็ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะสำหรับยำมาม่าหม้อนี้ของแอดเมย์นะคะ ก็มาทานด้วยกันนะคะแซ่บๆแซ่บๆนะคะ เพื่อนๆจ้าบ๊ายบายค่ะ